เอาสวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีครับ
เอานะครับมื้อนี้มี
มีมาเปิดคลิปงัวครับ
งัวมาฝากพี่ตอนน้องเขาเนาะ
แม่นครับ
มี
โคมหนึ่งกับแม่ท้อง
ครับ
มีสามตัว
เป็นคลิปแรก EP แรกเลยครับพี่น้องเขาที่มีผู้ว่าจ้างทีมงานลูกสาวนายฮ้อยมาถ่ายนะครับขอบคุณหลายนะครับอ้ายครับ
ครับ
ที่จ้างทีมงานลูกสาวนายฮ้อยมานะครับเอามีอยู่โคมหนึ่งแล้วก็
โคมหนึ่งกับแม่ท้อง
แม่ทอง
ใกล้คลอดแล้ว
ครับเป็นงัวเอฟน้อยเนาะ
แม่นงัวเอฟ
ครับผมราคากะติดตามเบิ่งเอาในคลิปด้วยครับพี่น้อง ว่าง่ายพอนี้เปิดราคาแบบใดนะครับเอาถ้าพี่น้องเขาอยากได้ไปเลี้ยงนะครับโทรมาได้เบอร์ใดครับไอ้ครับ
064
064
828
828
3690
3690นะครับเบอร์ของย่ายหยังก็เฮ้
ของ
ย่ายโศกเนาะ
แม่นครับ
ไอ้โศกนะครับซื้อเพิ่นชื่อว่าไอ้โศกนะครับพี่น้องส่วนบ้านก็คือบ้าน
โปโล
โปโล
ตำบลโนนโอง
ตำบลดอนโอง
อำเภอโพชัย
จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะ
จังหวัดร้อยเอ็ดแม่นครับ
เอาเดี๋ยวทีมงานลูกสาวในห้อยขึ้นไหมครับพี่น้องเฮาอยู่หน้าจอ
เบอร์ บวกไลน์นะครับ เบอร์
เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะ
แม่นครับ แอปไลน์ได้ครับ
ครับผมเอาทีมงานลูกสาวในห้อยไทยทำมือนี้วันอังคารที่
แม่นครับ
10อังคารที่10เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2569ครับพี่น้องบรรยากาศช่วงเที่ยง
แม่น
กาดแดดพอดีเลยนะครับกับทายหัวเอาบ่เสียเวลาหน่อยเนาะ
แม่นแม่นครับ
ไปเบิ้งเลยครับพี่น้องเขาเดี๋ยวเขาจะเบิ้งกันในคอกนะครับเพราะว่าคอกอ้ายเพิ่นใหญ่อยู่แล้วไปเบิ้งจุดที่แรกเอานำพาพี่น้องเขามาเบิ้งตัวที่แรก นะครับง่ายเพิ่นว่าเป็นหัวทอง นะครับเอารายละเอียดมาดูครับอ้ายเป็นยังไงเนี่ยครับ
ท้อง8 เดือนกว่าแล้วครับใกล้ออกวันที่ 22กำหนดคลอด
เป็นงัวสาวเลยเนาะ
งัวสาวท้องแรก
สาวท้องแรกท้องแล้ว8 เดือน8 เดือนกว่า
8 เดือนกว่าครบกำหนดวันที่ 22
22จะฮอดนี่เนาะ
แม่น
อ๋อรอกินน้องครับพี่น้องเขา
แม่เป็นลูกมัทดอ
ตัวนี้เนาะเป็นลูกสาวเจ้ามาทดอ
แม่น ในท้อง อาปาเช่115
ท้องกับเจ้าอาปาเช่
115
115นะครับ8 เดือนกว่าแล้วล้อคลอดเลยครับพี่น้อง
นี่ครับกำหนดคลอด
นี่คือใบ อันนี้ใบตัวทองเลยเนาะ
แม่นใบตัวทอง
นี่นะครับพี่น้องเขารายละเอียดเบิ่งเอาเด้อนะครับนี่ อาปาเช่นะครับ
แม่เป็นทอมัสมัทุดอ
ส่วน นี่คือสายแม่เพิ่น
สายแม่
นะครับแต่ว่าบ่ได้ตีเอฟเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ไม่ได้ตีเอฟ
นะครับประมาณนี้โอ้ยความสูงเนี่ยครับไอ้ครับนี่
สูง150บวก
ความสูงประมาณ150บวก
ผมนี่
นะครับ
มันมีหู แวงน้อยนึงนะครับ
โอ
มัน้ต่อสู้กันกับแม่ข้างๆกันนี่แหละมันของหูนี่
<laughs> ครับเอาสำหรับพี่น้องเขา
ของหู น้อย น้อยเดียวนึงเหรอครับนี่
ครับ
นิดเดียว
เดี๋ยวดิพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับสำหรับพี่น้องเขา
ไง
ตามหาเนาะเป็นบามันลูกผสมเขานี่แหละ
ยกขึ้นลุกขึ้นนี่ไร
นะครับท้องแล้ว8 เดือนกว่ากำหนดคลอดก็คือวันที่22จะฮอดนี่ นะครับ
แมน22นี่กินน้องเก็บพักอีเลิศไปทาเลย
เอาบาทที่นี่พี่น้องเขาอยากหูราคาแล้วครับงามๆใหญ่ๆบึกบึนจังซี่อ้ายเปิดไว้
เปิดไว้ 52,000ต่อรองได้
50,000กับอีก 2,000 บาทครับ
แมน
เป็นราคาเปิดราคาห้องนะว่าไอ้เนาะ
แมนราคาเปิดราคาห้อง
เอาต่อรองเอาเด้อครับพี่น้องเขา
ไงแม่นี่ไง
50,000กับอีก 2,000ครับต่อรองได้
ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วอีสาน
เบิ่งพี่น้องเบิ่งฐานนมนะครับเริ่ม
ผมมาแล้ว
บวมเริ่มเป้งแล้วเอาไปเบิ่ง
เก็บพักอีเลิศไปทาเลยนี่
<laughs> รอกินน้องครับเอาไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องเลยนะคะ50,000กับอีก 2,000 ครับ
แมน
นี่คือปลายหูพี่น้องเขาเห็นอยู่กันหน่อยๆ
ไปหูหน่อยๆต่อสู้กันก็แม่กลางๆนี่ละ
กับตัวโค้แม่ลูกกันเนาะ
ของตะปูนี่ละนี่ของแม่เอฟนี่ละ
ครับเบิ่งพี่น้องเขาเว้าเลี้ยงโบดนี่จัดจ้านเลย
แมน
นะครับ
ใหญ่งาม
มีตำหนิหม่องไหนบ่ายบ่มีเนาะ
บ่มีตำหนิมีแต่หมองหูนั่นแหละ
มี
หมองหูหมองของตะปูนั่นแหละครับ
ครับโอ้ยลำชิงลำตุนลำโตพี่น้อง
ไงหู ไปได้
ยาวนะครับตะนอก เป็นไง
ออกไง
ว่ามันงัวผู
ผมนี่สูง 175ได้นี่
ครับ เดี๋ยวดึงภาพมาให้ไกล นี่ นะครับยาวไอ้เพิ่นสูง 175บ่หลุดหรอกครับ150หัวตัวนี้
แม่น 150บวก แม่นี่
โอ้ ยงามบ่พี่น้องเขาเอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งก้นเบิ่งท้ายจักหน่อย นะครับ
ยางซัวโหยางซัว บ่ติงบัดนี่
เดี๋ยวเอาย้ำออกมาผมดิไปเบิ่งฟังนี่ให้นะครับนี่ของดีของงามเขาก็เบิ่งกันคักๆแหน่จักหน่อย หาง ดำดกโตกลางเลยครับ งามนะครับคอหลังก็งาม เบิ่งน้ำลางจักหน่อย
คอสักจึก
เบิ่งนมครับเริ่ม เป็นฐานแล้วพร้อมที่จะ ใกล้จะคลอดแล้วเนาะ
แมนกำหนดคลอดวันที่22
เอ้ยพี่น้องเขาเบิ่งหลัง เอาไม่มองถิ่นจักมอง งามครับเอาย้ำราคาด้วยครับไว้ครับ
เปิดไว้52,000ต่อรองได้
50,000กับอีก 2,000ครับเป็นราคาเปิดราคาห้องพี่น้องเขากับต่อรองเอา
ห้องซื้อตัวครับ ผมมาต่อรองได้
เอายางไปใส่แดดด้วยล่ะไป พุ่นไปแล้วพี่น้องเขาพุ่น เจอเลิกเก็บกูแล้วพุ่น
ไปไปไป
ไปออกแดดนี่ล่ะฝั่งนี้มันอยากย้อนแสงจังหน่อย ครับพุ่นไปแล้ว อุ้ยงามนะครับเป็นเต่าหัวงามใหญ่เพิ่น
เหยียบเสียบไปอีกไปอีก
มาเลี้ยงไว้ได้โดนนะครับใหญ่ บ่ขายนี่ผมงึดใจคัก พุ่น
ซื้อมามันแพง ขายออกมาได้มันจำเป็นบัตรที่นี่
ถือแดดแล้ว
ไงพี่บัตรที่นี่
ไงคักเด้อครับพี่น้องเอาเบิ่งตัวจริงได้
ไปไป
ยางงามพร้อม
อาบแดดอาบแดด
เอาวนเบิ่งคักๆนะครับของดีของงามมันก็เบิ่งกันโดนๆเนี่ย ห่วยว่าจะออกแล้วบ่ <laughs> โอ้มาแล้วจีซี่กล้องมาแล้ว <laughs> เด็กๆครับงามพลาดน้อยเนาะบัดที่นี่เดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปเบิ่งโคมแม่ลูกนะครับตัวนี้เปิดไว้52,000หรืออยากจะยกเอาแม่ลูกอีกก็ได้ถ้าทุนทรัพย์หลายนะครับเอาไปเบิ่งแม่ลูก
ผ่านผ่าน แมนครับ ถ้ายกเบิร์ดในตัวรถได้หลาย
ครับถ้ายกก็ยกหลายได้เนาะ
แมน
โอ้ ไปแล้วพี่น้องเขาห่มแล้วเอาไปเบิ่งแม่ลูกกันเลยครับครับพี่น้องเฮาหลังจากเบิ่งแม่ท้องแล้วบัดนี้จะพาพี่น้องเฮาเบิ่งว่า เป็นโคมแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับอ้ายยับเขาพี่เดี๋ยวเสียงจะบ่ฮอดนะครับบ่ได้ติดไม้เลยครับพี่น้อง เอารายละเอียดมาดูครับอ้ายครับแม่เพิ่น
แม่
เป็น F1 เนาะ
ลูก 31 F1 ลูก31
ตัวแม่เพิ่นนี่เป็นลูกสาว
KF 31
เจ้ากัมโบเคฟ31นะครับตี F1 มาเด้อครับพี่น้องเห็นบ่เลขหนึ่งอยู่ขาหน้า นะครับหารหัสเพิ่น
มีใบ
เอกสารใบหลอดมีเนาะ
แม่น
เป็นใบเพชรดีกีครับนี่ มีครบหมดนะครับเดี๋ยวจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็ใบเพิ่นก็ได้ทั้งพิทางไลน์เนาะ
แม่นครับ
เบิ่งบ่ชัดเจ๋วชัดเจนใส่บนใส่ล่างนะครับพี่น้อง ประมาณนี้ที่นี่เบิ่งลูกนะครับลูกเพิ่นเป็นลูกสาวของ
ช็อกโกแลต
เจ้าช็อกโกแลต ได้จักเดือนแล้วครับมัน
8 เดือน
8 เดือน นะครับประมาณนั้นแม่เพิ่นผสมไปเท่าไหร่
แม่ขึ้นแล้วหมอบ่ประทับหมอบอกว่า อีกรอบหน้ายังใส่ หมอคนตรวจมึงแล้ว
ครับ ก็นับไปอีก23 มื้อเนาะ
แม่น
ก็จะได้ผสม นะครับ
เพิ่นนัดวันที่24 25 ขึ้นบอกคนได้
แม่เพิ่นนี่สูงประมาณไหนได้นี่
แม่สูง145บวก
แม่ความสูงอยู่ประมาณ145บวก
แปะ 50พุ่นละครับ
ผมว่า 148บ่อยู่นะครับ นี่ก็บ่แม่นใช่ย่อยนะครับแต่ว่าก็ธรรมดานะลูกกินนมเนาะก็อยากจอยเนี่ยจักหน่อยก็บ่
แม่น ลูกเอาออกนมแล้ว
อ๋อออกกันติ
แม่นเอาออกแล้ว
ครับ ลูกเป็นแต่เอาด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่งใกล้ๆเอา
ลูกนี่สีดี
ครับแดงนะครับโอ้ยหมองเปรี้ยวเลยส่วนราคาครับอ้ายเปิดไว้
เปิดไว้47,000
40,000กับอีก7,000 บาท ก็ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองเลยที่เราครับ
อ๋อนะครับพี่น้องเขาเปลี่ยนราคาเปิดราคาห้อง
ถ้า ยกคู่ยกไปหมดเลยนี่ลดได้พิเศษ
จังโทรคุยกับใหม่เนาะ
แมน
ราคายกก็มีนะครับ
ส่งให้ฟรีเลยทั่วอีสาน
<laughs> เป็นไงครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับ40,000กับอีก
ถ้ายกไปหมด 7,000
7,000 บาทครับ นี่คือเบิ่งแม่เพิ่นก่อน
ลูกงามลูก
หน้าตาแม่ นะครับแม่เพิ่นออกเป็นสี
เขาเปียก
เม็ดข้าวเปียกนี่เนาะ
แมน
ล้ำชิงน้ำตนล้ำโตดีนะครับพี่น้อง ว่าให้แต่ว่าก็บ่ท่านนี่บ่ถือว่าจอยปานไหนดอก
แมน
ก็งัวนะครับเป็นลูกตัวนึงนี้เนาะ
เป็นลูกแรก
ลูกแรกยืนเลย นะครับนี่หน้าตานิสัยใจคอก็ดีนะครับงามเลยเห็นไหมผม
ลูกนี่แดงดี
ประมาณนี้แม่เพิ่นบ่มีตำหนิเนาะ
บ่ครับบ่มี
ไม่มีตำหนิหาเบิ่งลูกครับใบลูกสาวโอ้ยอย่าห่วงลูกอีหละ นี่นี่ลูกสาวสุดยอดนะครับ แดงจนว่าส่ำ เอิ้นว่าแดงยังไงเม็ดมะขามเนาะแบบนี้เนาะ
แดงเป็นมะขามเลยแดงเข้ม
โอ้ยโผล่แล้วนะครับ ลูกช็อกโกแลตใบหลอดก็มีหมดเนาะ
ใบหลอดมีครบเอกสารมีครบ
ครบ ลูกสาวเอาอีหล่าเนี่ยบอกได้ไปหนังให้เบิ่งลูกได้ไปหนัง
เบิ่งเดี๋ยวแม่ออก จูงแม่ออกเบิ่งลูกบาดที่นี่
เดี๋ยวเด้อให้ง่ายเพิ่นเอาแม่เพิ่นออกเบิ่งลูก
เอา
นั่นเบิ่งลูกสาวครับพี่น้อง
ลูกนี่สีดี
โอ้ยสุดยอดเลยนะครับลูกสาว เอาไปแล้วนะแม่ไปแล้ว เอาไปอยู่แดดพุละวันนี้ให้คักตัววันนี้
มันเขาไหน
งาน ย้อนแสงเลยเบิ่งนี่ เบิ่งนี่พี่น้องลูกสาว ลูกสาวงามคักนะครับ เป็นตาเอาเขาอีหุ่น อู้ยวางเมตร 15ได้บ่ไอ้ลูกสาวคือไกลนั่นเหรอ 120พุ่นละ
130แล้ว
120บวกกันเนาะ
แม่น125บวก130แล้ว
โอ้ดังดีเด้อพี่น้องเขาหุ่นหน้าตาบักอย่างหวานเลย
125ถึง130ได้แล้ว
งามนะครับ ลูกสาวนี่งามแฮง ทีมงานลูกสาวนี่ห้อยกับมักน้ำอยู่หุ่น ไปแล้วนะครับ ติดแม่ โอ้ยงามเอาย้ำราคาครับไปครับ
เปิดไป47,000
40,000กับอีก7,000ครับ ต่อรองได้
ต่อรองได้
ราคาสุดคุ้มนะครับก็รออีกจักบ่เกินบ่
เมืองนาคอกนาฟาร์มได้ครับ
ครับบ่เกินอีก20มื้อเนาะเดี๋ยวแม่เพิ่นก็ขึ้นเนาะ
แม่น
นะครับแล้วก็ได้ผสมแล้ว
เมืองนาคอกนาฟาร์มได้นะครับบ้านปะโลตำบลดอนโองอำเภอโพไซจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเบอร์ใดก็ครับ
064
064
828
828
3690
3690
แมน add ไลน์ได้ครับ
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะ
แมนแมนครับ
โทรมาหายายเมื่อไหร่ครับพี่น้องเข้ามาคอกใดเอามางัวทอง หรือว่าเป็นแม่ลูกนะครับบ่เป็นแม่ลูกนี่คือว่าบ่ต้องรุ่นแล้ว มีลูกเป็นตัวแม่ให้เลยงามนะครับ
ลูกงามลูกงาม
พี่น้อง เอา ที่มาลูกสาวห้อยไทยบางไหนบ่ทั่วบ่ถึงจังโทรหายายเพิ่นขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้
ครับ
นะครับเพราะว่ามันฮ้อนแล้วพี่น้องเขาไม่มองอยู่แล้วฮ้อนคักอี <laughs> คลิปหนายังวานไปเนาะทีมงานลูกสาวห้อยไปคอกใดฟาร์มใดก็ติดตามเบิ่งไว้นะครับคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวห้อยกับยายโซก
ครับครับ ไอโชคครับ
เอาละครับลาพี่ลาน้องเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ